สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Slender Man Must Die นะครับผม ไม่ใช่ Slender Man ดิ Slender Must Die นะ โอเค รอช้า ลองเล่นเลยดีกว่า Chapter สอง ภาพมันดูแตกๆนะ ตอนนี้มันไปแนวอวกาศแล้วเนี่ย อ่านต่อ ไม่อ่านในเรื่องขี้เกียจอ่าน อันนี้ทำลายได้ อันนี้ก็คือเก็บตัว Energy Cell นะ สิบสามเหรอ ไป มีไหม เอ้ย เดี๋ยว ก็อันนี้กระโดด อันนี้หมอบ อืม โอเค หมอบ ไปทางนี้ก่อน อุ้ย <laughs> อะไรอ่ะ หุ่นเหรอ หล่นมาจากข้างบนนะ ไป เอาอันนี้วิ่ง อุ้ย กระสุนนี่ไง เอาเปิดไม่ได้ อุ้ย ไหน เอาอยู่นู่น อะไรวะยิงไม่โดนเลย เดี๋ยว เออ แล้วนี่อะไรอ่ะ หมอบทำไม อืม มา มันรู้สึกอุ่นใจนะเวลาที่แบบเรามี เรามีแบบปูนอะไรอย่างเงี้ย ต้องใช้สองอัน อุ้ย โอ้โห สปอนอัดหน้าเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ปะ อ๋อโอเค อย่าขยับดิเออ ผมเปลี่ยนก่อนดีกว่า อ่ะฮะ อ๋อ นี่เซลล์หนึ่ง ไป สำรวจให้ทั่วๆนะ เผื่อมีอะไรที่เราพลาดไปบ้างหรือเปล่า ด้านหลังไม่มี อันนี้ไม่มีอะไร เสียงดังจาง แต่ว่าจากที่ดูเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะไม่มี ไม่มีเลือดให้เก็บนะ ใช่ปะ ไปไหน อุ้ย อะไรอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ เก็บได้ไงวะ เดี๋ยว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  ก็ไม่มีอะไรตามหลังมานี่ อ่ะ อันนี้คืออะไร ดู อ๋อ เฮ้ย อ๋อ เลือดเรามันรีเจนเองได้ โอเค อืม อืม อะไรเนี่ย ไหนดู จับไม่ได้อะ นี่อยู่แค่นี้เอง โอเค ได้ละ อืม มีของอยู่นี่ด้วย อะไรไม่รู้เก็บมาก่อน เผื่อมีประโยชน์ ไหน มีอะไร ไม่มี เอ้า เอ้า ตอนแรกเข้าใจว่ามีเซลล์แถวนี้นะ ไม่มีนี่ อ๋อ อยู่โน่น เฮ้ยทะลุแมปเลย อ่ะไปสี่อันละ เป้าหมายคือสิบสามเนาะ อ่ะเดี๋ยว มาทางนี้ก่อน ฝั่งนั้นเคลียร์อ่ะ ไม่มีอะไร โอ้ โอเค ซ้ายขวา อ๋อก็มาโผล่ตรงนี้ อ่ะถ้าอย่างนั้น เราก็วิ่งวนไปเลย อุ้ย ตกใจหมด <laughs> นะ เดี๋ยวแวะก่อน มีไหมมีไหมไม่มี มีไหม ยัง ยังไม่ถึง อ๋อมีมีมี ยิงไม่แตกนะ กลับทางเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ มันมีขึ้นขึ้นอะไร ไหน นี่นี่นี่ เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลย ไหนดูซิ โอเค ตรงนี้เช็ค เช็คเรียบร้อย ซ้ายขวาไม่มี ใช่ไหม ไม่มี ตรงนี้มีรูไป อุ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยเดี๋ยวดูหน่อย ทำไมหน้าแหลมๆออกมางั้น ไปทางนี้ก่อน อ๋อตรงนี้ทางตัน อันนั้นทางออกโอเคยิงไว้ อ๋อนี่ทางไปต่อ อันนี้มีอยู่หนึ่งเซลล์มานี้ อือฮึ อุ้ย อุ้ย มันแอบอยู่ตรงนี้เอง นะ ใช่ปะ อันนั้นถ้างั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางไปอีกทางหนึ่งกันเดี๋ยวไปสำรวจตรงนี้ก่อน เอาให้ครบนะ อุ๊ย อืม โอเค ไป ดูแถวนี้สิมีอะไรเปล่า ไม่มี อยู่นี่ เอ้า มา โหพี่คนนี้เขาหล่นมาเท่มากเลยนะหัวปักพื้นด้วย <laughs> ไป อุ้ย มาสปอนอัดหน้าได้ไง เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรีซัมรีซัมรีซัมวิ่ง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 โอ้โอ้ โอ้ ที่มาสปอนอัดหน้ากัน เซลล์อยู่นี่ เก็บก่อน โอเค เสียงประตูมันดังมากเลยนะ แต่ไม่มีอะไรเลย อ๋อ กระสุนให้เก็บเก็บไงอะ อ๋อ ของดี มาของดีทั้งนั้นน่ะเนี่ย เก็บเลย อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม มา เมื่อเราได้ของดีเราก็ต้องเล่นนะ เออ เอาเราออกมาจากตรงนี้นะ ใช่ปะไป วนทางนี้ แล้วก็จะมีทางไปอยู่ตรงนี้ อ่า ใช่ปะ ซ้ายขวา โดดขึ้นก่อน โอเค นี่ ตรงนี้ต้องมีเซลล์ ต้องดูทุกซอกทุกมุมนะ เกมนี้ เกมแบบนี้ต้องดูทุกซอกเลย เพราะถ้าพลาดไปนี่เดินวนหายาวแน่นอน โอเค สิบเอ็ดแล้ว สิบสองอยู่นี่ไหม อ๋อ อยู่นี่ สิบสอง ทั้งนั้นสิบสามอยู่ไหน มีไหม ไม่มี ไม่ใช่ทางไป อืม โอเค มาจุดนี้ก็ได้ถึงสอง สองเซลล์เนาะ เดินไป ถ้าอย่างนั้นอันที่ อันที่สิบสามอยู่ไหน นี่มันบอกให้เก็บ เก็บสิบสาม ตอนนี้ยังได้แค่สิบสองเอง เอ้ย อ๋อ ไม่ใช่ เห็นส้มๆ ไม่ใช่ อืม แถวนี้ล่ะ ไอ้ตรงนี้มาแล้วนี่ เดี๋ยวผมขอเดินวนอีกสักรอบหนึ่งนะ โอ๊ย โอ้โห อุ๊ย no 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 สปอนเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม หมายความว่าไงทำไมเพิ่งสปอน ของเกิดเหรอ ไหน เอ้า ไม่มีนี่แล้วนี่อะไร เหมือนจะหยิบอะไรบางอย่างได้แต่ก็ไม่มีอะไร ใช่ไหมไม่มีอะไร อ๋อ ลงไปก็ข้างล่างเลยนี่นะ อ๋อ เอ๊ะ ผมว่าตรงนี้ผมหยิบไปแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่าจำผิด อ๋อฮะ ในนั้นก็ไปเอามาแล้ว โซนนี้ก็เอาของมาหมดแล้ว ไหนล่ะ คำถามก็คืออันที่สิบสามอยู่ตรงไหน นะ อ่ะเดี๋ยวลอง เดี๋ยวผมลองลงไปข้างล่างนะ อาจจะมีจุดไหนที่พลาดไป ในท่อไหม ต้องลองดูในท่อก่อนนะ อืม เอ๊ะโซนนี้ก็มาแล้วนี่ สปอนใหม่หรือเปล่า ไม่มี รอเลยนะ อยู่ไหนเนี่ย อืม อ๋อ นี่ อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เดี๋ยวเราวิ่งก่อนวิ่งก่อน นี่เรียกลูกน้องเลย โอ้ยเดินติดเดินติดติดไรติดไรโอ้โอ้โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเกือบตาย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรีเลือดแป๊บ เฮ้ยระเบิดก็มีนี่ คว้างไปเลย อ๋อไม่ตาย ตายสิเยี่ยม อือหือ แหม เอาอันนี้แหละดีสุดละ <laughs> มา โอ้ยพลาดไปได้ไงจุดนี้ อ๋อ เวดัมแดด ไลท์เดอะไนท์แมร์ เน็ก อ๋อก็จบเกมแล้วนะเป็นเกมสั้นๆนะครับไม่มี อะไรมากก็ไม่ได้น่ากลัว นะครับ ถ้าใครอยากจะลองเล่นเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับ Slender Must Die นะครับผม Chapter สองนะ ส่วน Chapter แรกนี่ เดี๋ยว ผมได้ลองเล่นไปแล้วก็ลงคลิปไปแล้วนะ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ